แค่ดื่มสิ่งนี้วันละ2 ครั้ง น้ำหนักจะค่อยๆลดลง เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ด้วยตารางเวลาที่แสนวุ่นวาย ทำให้คุณไม่สามารถหาเวลาในการออกกำลังกายได้ ถ้าคุณมีน้ำหนักส่วนเกิน และอยากลดน้ำหนักอย่างจริงจัง คุณสามารถลองสูตรธรรมชาติโฮมเมดแสนง่ายในการลดน้ำหนักนี้ สิ่งที่คุณต้องเตรียม สูตรลดน้ำหนักมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ น้ำผึ้งบริสุทธิ์ 1 ช้อนชา อบเชย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตร เตรียมและวิธีทำ ใส่น้ำผึ้ง น้ำสะอาด อบเชย ลงไปในกระทะ นำกระทะตั้งเตา และต้มส่วนผสม ต้มเสร็จแล้ว เทส่วนผสมลงในขวด คุณสามารถแบ่งส่วนผสมออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน คุณควรดื่มครั้งละครึ่งแก้ว ขณะท้องว่างในตอนเช้า และดื่มเครื่องดื่มอีกครึ่งแก้วก่อนเข้านอน เก็บส่วนที่เหลือเข้าตู้เย็น เพื่อดื่มในเช้าวันรุ่งขึ้น น้ำหนักของคุณจะลดลง เครื่องดื่มนี้จะช่วยล้างพิษในร่างกายของคุณอีกด้วย หมายเหตุ สามารถเก็บรักษาน้ำผึ้ง โดยคุณสามารถเติมน้ำลงไปแล้วนำไปต้ม เมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มนี้ น้ำหนักของคุณจะลดลงไป 5 ปอนด์ ในเวลาเพียง1 สัปดาห์ ในขณะที่คุณยังบริโภคอาหารตามปกติ คุณควรรู้ว่า อบเชยมีหลายประเภท คุณควรเลือกใช้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างมีประสิทธิภาพ เรามี Ceylon cinnamon หรืออบเชยลังกา อินโดนีเซีย cinnamon หรืออบเชยอินโดนีเซีย ส่วน Cassia cinnamon หรืออบเชยจีน มันไม่ใช่อบเชย แต่จะมีขายรวมอยู่ด้วย ดังนั้น คุณต้องรู้ไว้ และหลีกเลี่ยงการใช้อบเชยจีน สูตรนี้มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพของคุณ ป้องกันการสะสมของไขมันตามร่างกาย น้ำผึ้งบริสุทธิ์ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเยี่ยม ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยในการต่อสู้กับริ้วรอยก่อนวัย อบเชย มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด และยังช่วยลดไขมันในร่างกาย คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไขมันหน้าท้องของคุณ อ้างอิง Time for Natural Health Care .com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ